สวัสดีครับ ตอนนี้ประเทศไทยของเรานั้นก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปหากิจกรรมอะไรทำกันดีกว่าครับ
พามาดับร้อนด้วยการเล่นเครื่องเล่นอย่าง Jungle Coaster ที่สนุกหวาดเสียวเร้าใจ แต่เล่นเสร็จเท่านั้นแหละ เหงื่อเนี่ยท่วมมือท่วมตัวเต็มไปหมดเลย สิ่งหนึ่งที่คนไทยเวลาไปไหนมาไหน กิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ย นั่นก็คือการเข้าวัดทำบุญ แต่ว่าทำบุญในช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็ร้อนใช้เล่นเลยนะ เอาซะตัวแฉะเลยทีเดียว หรือจะเป็นการช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าสายบ่ายเย็น หน้าร้อนก็คือหน้าร้อน เวลาช้อปปิ้งทีเนี่ยปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว
จริงๆ แล้วกิจกรรมในหน้าร้อนเนี่ยยังมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลย และสิ่งที่มากับหน้าร้อนนั่นก็คือแสงแดดที่ร้อนระอุ และนอกเหนือจากที่เราจะเจอแสงแดดที่เกิดความร้อนแล้วเนี่ยเวลาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ก็มีเหงื่อไหลทยอยเต็มตัวเราไปหมดเลยนะครับ ถ้าสะสมเยอะๆเนี่ยก็ก่อให้เกิดเชื้อแบคทีเรียอีก ที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหงื่อกลิ่นกาย อากาศร้อนแบบนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สามารถคลายความร้อน ลดกลิ่นเหงื่อกลิ่นกายได้ดีนั่นก็คือการอาบน้ำนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดอาบน้ำไม่สะอาดก็ก่อให้เกิดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดโรคผิวหนังบางชนิดเกิดขึ้นได้ครับ เพราะฉะนั้นแนะนำสบู่แบรนด์เบญจกายที่เขามีสารสกัดจากถ่าน charcoal ช่วยในการลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียแล้ว กลิ่นของเขาเนี่ยก็หอมหอม เวลาอาบน้ำเนี่ยกลิ่นของเขาก็ติดตัว แถมยังเป็นแบรนด์ของคนไทยที่ทำมาเหมาะสมกับคนไทยอีกด้วยเองครับ หน้าร้อนแบบนี้ทุกๆกิจกรรม ถ้าอยากมั่นใจแนะนำสบู่เบญจกายครับ